สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพี่สุขพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันก็เช่นเก่าเช่นเคยกับเมนูกินมื้อแลง ต้มตับ ตำข้าวปุ้น แล้วก็แกงปลาแห้ง มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวเหนียวเนี่ย รอเปิดไฟเก่าเลยว่าเหนียว มา ไปลงมือเลย ก็มีหมูปิ้งแน่ แกงปลา ปลาแห้งใส่ผักกาดดอก หมูปิ้ง ใส่บ่ต้อง
อยู่
เขารู้
มันมีคนอยากกินน้ำอยู่ ไป
ทั้งกินข้าวทั้งกินส้ม
ปลาย่าง
ปลาแห้ง เอามาแต่บ้าน
หอม หอมเขาย่างลมควัน ไม่อยากควันไฟมันหอม ต้มใส่ผักกาดดอกเข้ากันขนาด
เนี่ย
ตัวเนี้ย
กินข้าวแลง 5 ทุ่ม อยู่กรุงเทพฯ 5 ทุ่มยังหัวค่ำ
เขางานแต่ 8 โมงเช้า จาด
หมูคือไก่
คำหนึ่ง กลิ่นนัว หอมนัว ที่บ้านเขาจะย่าง ย่างใช้ควันไฟ ไฟพืช ไฟไม้ฟืนนี่ ได้กลิ่นหอม บ่ได้เอือบใส่หยัง ปลาสดๆ
ตำบักอันนี้เผ็ดเนาะ
แม่เบิ่งสีขาวก็บ่เผ็ด ไม่ได้กินเผ็ด แม่เบิ่งมันคือสิบ่เผ็ดพี่น้อง แต่เผ็ด ใบกลางพี่น้อง กลางเลย
กินจ้ะ กิน เผ็ดขนาด
กินน้ำบ่ พอแล้ว ขานใบกลางเว้ย
กินแต่ผัก
ผัก
กินก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของกินก็เนี่ยเหลือจักหน่อย ขอขอบใจเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บาย สวัสดีค่ะ